ก็จงพราวพราวสักก้าวมันดัง
สนับสนุนโดย AIS น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh วีต้า รุ่นสกัดเข้มข้น plus คามูคามู ไทยประกันชีวิต
เป็นใครนั้นเธอจงพราวพราวพราว
ค่ะแล้ววันนี้นะคะทั้งนุ่นกับท๊อปค่ะก็อยู่ในงานเปิดตัวในวันนี้เลยค่ะ เปิดตัวศูนย์การเรียนรู้งานออกแบบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือว่า Eco Shop Common วันนี้แต่ละคนก็คึกคักตั้งแต่เช้าเพราะว่าเรามีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปอย่างของคุณพิพัฒน์วันนี้ทำอะไรคะ
วันนี้ต้องทำหน้าที่พิธีกรครับ แล้วก็เจ้าของสถานที่รวมถึงคนที่ดูแลงาน
คุณท๊อปจะ Exclusive ให้เรายังไงดีคะ
จริงๆ แค่มีตัวเองมาสัมภาษณ์ก็ exclusive จะแย่อยู่แล้ว
ขอบคุณนะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะ พาเดินชมนะครับว่าภายใน Eco Shop Common ที่ผมเปิดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ดูดีมีสกุลมากๆ จริงๆ
นี่คือด้านใน Eco Shop Common หรือว่าศูนย์การเรียนรู้งานออกแบบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็มีโซนแบ่งชัดๆ ออกเป็น 3 โซน ก็จะมีโซนสำหรับคนทั่วไปคือเป็นโซนขาย เราเรียกว่าโซน for you โซนต่อมาสำหรับดีไซเนอร์ก็จะมีทั้ง Eco Material ที่เป็นวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีนวัตกรรมที่เราอยากจะเอามานำเสนอ ด้านหลังเราเนี่ยนะฮะก็เป็นวัสดุก่อสร้างที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม คุณจะเห็นเลยว่ามันสามารถที่จะได้ทั้งพื้นผนังหลังคา ทุกส่วนของบ้านถ้าเกิดคุณอยากจะให้บ้านของคุณเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อันนี้เป็นงานออกแบบของผมเนี่ยแหละ ออกแบบ Eco Lele Eco Lele ถือว่าเป็นอูคูเลเล่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม คือเราลดตัว body ตัดออกไปเลย คือ body เนี้ยมันจะเป็นเหมือนตัวกำเนิดเสียงอะครับ เราย้ายที่กำเนิดเสียงให้มาอยู่ตรงคอแทน แล้วเจาะรู เวลาอากาศเข้าไปก็จะทำให้มีเสียงขึ้นเวลาที่คุณดีด ก็เป็นการลดการใช้ไม้ลงได้ถึง 70%ในการทำให้เป็น Eco Lele ก็ตัวนี้ก็ได้รางวัลมาด้วย
ที่เนี่ยค่ะ คนที่เป็นนักศึกษานักเรียนนักออกแบบเนี่ยสามารถที่จะมาหยิบดู มาจับจับรูปๆได้ แล้วข้างหลังก็มีคำอธิบาย
ใช่ ก็จะเป็นคำอธิบายว่าคอนเซปต์มายังไง Eco Concept คืออะไร แล้วถ้าสนใจอยากจะลองใช้หรืออยากจะลองติดต่อก็ เราให้ติดต่อได้เลยติดต่อกันเองได้เลย
เป็นหนึ่งในความตั้งใจของพวกเรานะคะ ที่อยากจะแบ่งปันความรู้เรื่องดีๆเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมให้ อยากให้ท็อปชวน
ต้องขอฝากอะไรฮะว่าอยากจะให้คุณได้มาใช้พื้นที่นี้กัน ไม่ว่า คุณจะเป็นคนทั่วไป ดีไซเนอร์นักออกแบบ หรือว่าเจ้าของโรงงานเจ้าของบริษัทที่อยากจะมาเห็นนวัตกรรมเหล่านี้ คือเราเปิดเผยแล้วเราก็open มาก ๆ ในการที่ จะให้มันเป็นที่ที่คุณจะได้ความรู้และเอาไปต่อยอดได้
น่าชื่นชมชื่นชมจริงๆ
ชอบดีไซน์ Eco Lele ของท็อปมาก ๆ เลย แล้วก็อีกอย่างที่ชอบก็คือ
เออ
ไกด์กิตติมศักดิ์ของเรานะคะ
ค่ะ
หน้าตา happy มาก
เออ
ออกนอกหน้า
ขอบคุณมาก
อ้าว
มากค่ะ
เลย
ของดีๆ เราก็ต้องใช่ไหมไม่ได้สิ
อ่าค่ะ
ใช่ไหมถ้าถามถึงทุกวันนี้เนี่ยความฝันของท็อปนั้นคืออะไร
เคยมีความคิดนี้อยู่แต่ไม่ได้หาประโยคสวยๆ วันนั้นไปสัมภาษณ์พี่อ้อยนภาพรนะฮะเขาเปรียบเทียบเรื่องความรักอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะแล้วก็ใช้ประโยคว่าฝันให้ใกล้แล้วไปให้ถึงก่อน
อืม
ผมเลยรู้สึกโหนั่นแหละใช่เลยประโยคที่ผมหามานาน
อืม
อืม
ก็เลยมาบอกตัวเองว่าที่ผมทำ Eco Shop Common หรือว่าศูนย์เรียนรู้เนี่ยฮะผมมีความฝันใกล้ๆ คืออยากให้คนมาใช้อะองค์ความรู้มันอยู่ตรงเนี้ยฮะที่เราบอกดีไซเนอร์คนทั่วไปเจ้าของโรงงาน ให้คนได้มาใช้พื้นที่นี้เยอะๆเถอะ เราไม่ได้เก็บเงินเลยสักบาทเดียว แต่ขอให้เอาแนวความคิดเหล่านี้เอาไปใช้เลย อันนี้เป็นความฝันใกล้ๆ ที่ผมอยากจะทำให้สำเร็จ
คุยเรื่องส่วนตัวเขาหน่อย
เมื่อกี้เขาเกริ่นมาอยู่แล้วว่า
ใช่ ไม่งั้นเดี๋ยวนอนไม่หลับ
ฝันให้ใกล้แล้วไปให้ถึง
นอนไม่หลับเดี๋ยวปิดไม่ได้ปิดรายการไม่ได้
แล้ว ฝันว่าจะแต่งใกล้ๆนี้ไหมแล้วจะไปให้ถึงไหมอะ
<laughs> อย่าฝันให้มันไกลมาก
อุ้ยเข้าประเด็นอย่างนี้เลยเหรอ
แหมวันนี้มาพราวไนท์ทั้งทีเราต้อง exclusive ให้เราหน่อย
อืม คบกันมา7 ปีแล้วเหรอ
ค่ะ
แล้วเมื่อไหร่แต่งอ่ะ
ตอนแรกก็คิดว่า
มีตอนแรกตอนหลังอีก
ตอนแรกครับ ตอนแรกก่อนทำ Eco Shop Common ก็คิดว่าก็คงจะเร็วๆนี้แล้วแหละ จริงๆแล้วหมอม้าผมก็ มีถามหลังจากที่พี่ๆสื่อมวลชนถาม
ค่ะ
เดิมทีครอบครัวไม่เคยถามเลยครับ
ค่ะ
จนวันหนึ่งผมต้องตอบ ออกทีวีเนี่ยหมอม้าดูก็เลยมาถามว่าเออแล้วเมื่อไหร่ล่ะ
อ่า
อืม
ก็เลย คิดว่าน่าจะเร็วๆนี้ แต่พอมันมีโปรเจกต์เนี่ยฮะ
อืม
Eco Shop Common ก็เลยทำตรงนี้ก่อน เรื่องนี้ก็มันก็ต้องเลยไป
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ผมมาเตรียมไว้ก็คือผมก็เตรียมสร้างบ้านไว้
อืม อื
นะเป็นเรือนหอเนี่ยแหละ
ม
ค่ะ
นะต่อไปก็คงจะมาอยู่ด้วยกันที่นี่ เลยต้องได้แค่ เสาเข็มกับพื้นชั้นหนึ่ง
ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ
ค่ะค่ะ
คือไม่ใช่ค่อยๆทำเอาใช่ฮะเอาเงินมาก่อนนะนุ่นนะเอามาโปะทำศูนย์ก่อนนะ
เพราะว่ามัวมายุ่งตรงนี้ใช่ไหมมัวมายุ่งตรงนี้ อืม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 
มันก็เลยทำให้แบบเดี๋ยวเราพอตรงนี้จบไปเดี๋ยวค่อยมาเริ่มก็พยายามเตรียมทุกอย่างแล้วทำให้ครอบครัวเขารู้สึกว่าเราสามารถที่จะดูแลลูกสาวเขาได้ด้วยเหมือนกันเวลาที่มาอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วนุ่นล่ะโอเคไหมอ่ะที่พี่ท็อปเขาพูดมา
ค่ะ <laughs> คือนุ่นว่าอย่างบ้านหรือการใช้ชีวิตคู่มันไม่ต้องมีวัตถุก็ได้อะค่ะมันอยู่ที่แบบถ้าทำงานด้วยกัน smooth คุยกัน smooth แค่เนี่ยนั่งใกล้ๆกันแล้วทัศนคติ สอดคล้องกันอยู่ใกล้ๆกันพูดคุยกันแล้วมีความสุขนุ่นว่านี่เป็น
อื ม
ไอเดียของการมีชีวิตคู่ของนุ่นที่ดี
โอ้ เห็นไหม
น่ารักมากเลย
นะ เอาเป็นว่าเราจะรอก็แล้วกันนะคะ
อืม
พราวไนท์กับแฟนๆในรายการจะรอดูวันแต่งของพิธีกร
ใช
สาวงามคน่นี้นะคะว่าเมื่อไหร่นะคะยังไงก็ตามขออวยพรให้ทั้งคู่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจว่าจะทำและวันนี้ต้องขอบคุณนะคะสำหรับคุณท๊อปพิพัฒน์อภิรักษ์ธนากรค่ะขอบคุณมากค่
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องนุ่นด้วยวันนี้นะคะวันนี้มาในฐานะของพิธีกรด้วยแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของ
ขอบคุณขอบคุณด้วยค่ะ
eco ให้เราได้รู้กันนี่พี่ได้รู้อะไรมากขึ้นจากวันนี้แหละขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรโดโรธีเพอร์กินส์ค่ะ
ค่ะของนุ่นจาก Sandro ค่ะ
ค่ะของเปิ้ลจาก Calvin Klein และเครื่องประดับจากเซตเต้ค่ะ
ศุกร์หน้ากลับมาพบกันกับพราวไนท์ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็จงพราวพราวสักดาวดังดวงดาวที่สงคราม พราวพราวทงนภา โอ้เธอ จะเป็นใครนั้นเธอจงพราวพราวพราว
ที่ผมทำ Eco Shop Common หรือว่าศูนย์เรียนรู้เนี่ยฮะให้คนมาใช้พื้นที่นี้เยอะๆเถอะเราไม่ได้เก็บเงินเลยสักบาทเดียวแต่ขอให้เอาแนวความคิดเหล่านี้เอาไปใช้เลยอันนี้เป็นความฝันใกล้ๆที่ผมอยากจะทำให้สำเร็จ
JSL Global Media ร่วมกับ Swiss Hotel Park ในเลิศขอเชิญร่วมงานแสดงดอกไม้นานาชาติครั้งที่ 28 พบกับกิจกรรมและศิลปินมากมาย ในวันที่ 2-5 ตุลาคมนี้ ที่โรงแรม Swiss Hotel Park ในเลิศติดตามรายละเอียดได้ที่ 022530123